ค่ะเป็นประจำวันศุกร์นะคะมีคอที่ชื่อว่าคันคนนะ พูดถึงของ เอช แหละการทำงานก็มีหลักปัญหาเลยวันนี้เนี่ยปัญหาที่หลายๆคนอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกท้อใจ กำลังการทำงานว่าทำงานตำแหน่งขึ้นเงินเดือนไม่ขึ้นขึ้นน้อยนะคะก็อาจจะบั่นกำลังใจของหลายๆคนว่า เอ๊ะงานมาก็ทำไมถึงถูกมองข้ามนะคะคนที่มาหลังทำไมถึง ถูก มองให้ตำแหน่งนี้เป็นวันนี้เนี่ยจะมาดูว่า เคล็ดลับขั้นนะคะว่าอย่างไรจะมีการเติบโตหน้าที่การที่ดีนะคะก็เป็นการสัมภาษณ์พิเศษนะคะดรอภิวุฒิ พิมลแสงสุกรรมการของบริษัท Slingshot จำกัดนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวข้องกับเรื่อง อาร์ ค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่คันเรื่องคนเช่นเคยค่ะเราจะไขข้อใจปัญหาต่างๆเกี่ยวกับคนนะคะอาจจะเจอในที่ทำงานในเราเองสถานการณ์ในประจำวันเราไขปัญหาต่างๆอย่างไรวันนี้เราอยู่วิทยากรรายการคุณอภิวุฒิ พิมลแสงสุริยากรรมการบริหารบริษัท Slingshot Groupซึ่งเชี่ยวชาญในการให้คำแนะนำปรึกษาพัฒนาผู้บริหารระดับสูงวันนี้ให้ทางช่วงเธอค่ะสวัสดี
สวัสดีครับคุณจุ๊บสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครั้งที่แล้ว
ครับ
คุยกันไปนะคะว่าปัญหาส่วนใหญ่ที่มนุษย์มักจะเจอคือเงินไม่ตามงานวันนี้เรายังอยู่ที่เรื่องงานนะคะแต่ว่าความรู้สึกที่จะเกิดหลายๆท่านที่ทำงานไปสักระยะหนึ่งทำมาฉันทำงานไปแล้วรู้สึกว่าไม่เจริญเติบโตไม่ก้าวหน้าเลย
อืม
จัดการอย่างไรดีคะแก้ปัญหานี้อย่างไรดีค่ะ
โอเคเอาครับเสียเวลาเรื่องเลย ครับก็จริงๆปัญหานี้เป็นปัญหาหนักอกของหลายๆคนนะครับ
ค่ะ
งั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลาก็ตอบเลยผมคิดว่าทำยังไงให้เราเติบโตเนี่ยมันมีห้าขั้นตอน
ค่ะ
ก็เอามาร้อยเรียงให้มันจำง่ายๆเป็นคำกลอนนะครับก็เริ่มต้นที่หนึ่งคือทำตัวเองให้มีค่า
อืม ค่ะ
ครับอันที่สองก็คือว่า อาอาสาทำงานเพิ่ม
อืม
อันที่สามก็คือหมั่นเติมความรู้อันที่สี่ก็คือเฝ้าดูโอกาส
ค่ะ
และอันสุดท้ายก็คือคบปราชญ์สักสองสามคน
มาเป็นขั้นเป็นตอนเลย
อาจจะได้จำง่ายๆด้วยแล้วก็ถ้าถ้าอยากได้ก็เดินตามนี้เลยนะครับอันที่หนึ่งเอาเริ่มต้นทีละอัน
ค่ะ ค่ะ
ทำตัวเองให้มีค่า จริงๆในอาชีพของผมเนี่ยคุณจูผมต้องอ่านหนังสือเยอะมากเลยแต่ล่าสุดเนี่ยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งชอบมากเลยนะครับเป็นของคุณบอย วิสูตร แสงอรุณเลิศครับคุณวิสูตรเนี่ยแกเคยเป็น
ค่ะ
เขาเรียกครับเป็นบกเป็นบรรณาธิการของวารสารนิตยสารหลายๆอย่างแล้วก็เป็นนักแต่งเพลงด้วยแต่หลังๆมาเขียนหนังสือก็ประสบความสำเร็จมากเลย ผมชอบสิ่งที่แกบอกอยู่แกเขียนอยู่ในหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดของแกชื่อ
ค่ะ
อมองไกลบนไหล่ยักษ์คือแกบอกว่าถ้าเราอยากประสบความสำเร็จนะต้องปีนขึ้นไปอยู่บนไหล่คนที่ประสบความสำเร็จแล้วเรามองไปไกลๆเราได้เห็นภาพของเขา
อืม ค่ะ
แต่หนึ่งอย่างที่ผมชอบมากๆคือแกบอกว่า เวลาเราจะทำงานให้ประสบความสำเร็จเนี่ย ถ้าเขาจ้างเราห้าร้อยเนี่ยเราต้องทำห้าพัน เออมันไม่ใช่จ้างห้าพันทำห้าพันหรือจ้างห้าร้อยทำห้าร้อย
อืม ค่ะ คือทุ่มเทให้มากกว่าการที่เราได้รับมอบหมาย
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าคนจ้างเราห้าร้อยเราทำห้าพันเนี่ยคุณจุว่า คนจ้างจะรู้สึกไง
คืออย่างแรกก็รู้สึกว่าคนนี้โดดเด่นแตกต่างและขยันมาก
ถูกต้องและการที่เราทำห้าพันเนี่ยเราจะได้อะไร
ค่ะ อืมอย่างแรกก็คือเราได้เรียนรู้งานเพิ่มเติมจากสิ่งที่เราได้รับ
ถูกต้อง
ค่ะ
คือบางคนรู้สึกว่าจ้างห้าร้อยก็ทำห้าร้อยก็แล้วกันแต่ผมคิดว่าถ้าเราอยากประสบความสำเร็จเขาจ้างห้าร้อยเราทำห้าพัน
อืม เออค่ะ
งั้นทำห้าพันเนี่ยหนึ่งคือเราถือว่าอีก สี่พันห้าร้อย เป็นเงินลงทุนแล้วกันคือเราลงทุนลงแรงลงเวลาเพื่อที่จะเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเรา
ค่ะ ค่ะ
ตั้งปณิธานเอาไว้เสมอเลยว่างานทุกงานที่เราทำเนี่ย
อืม
ถ้าเขาจ้างห้าร้อยเราทำห้าพัน
ค่ะ
อันนั้นผมคิดว่าเราจะทำให้ตัวเองมีคุณค่าแล้วนะครับอันที่สองก็คืออาสาทำงานเพิ่ม
ค่ะ
ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จและอยากเติบโตเนี่ยถ้าเราทำได้แค่นี้เราทำอยู่แค่นี้เราไม่มีวันเติบโตจริงไหม
คือง่ายๆเหมือนกับว่าเราไม่ได้พัฒนาก้าวไปด้วยตัวเองด้วยซ้ำไป
และเราไม่ได้เราไม่ได้ขันอาสาด้วย
ค่ะ อืม
ครับคือคนบางคนก็จะอยู่เฉยๆอะคือถ้านายให้ทำก็ทำถ้านายไม่ได้ให้ทำเราก็เออโชคดีไป
ค่ะ
แต่คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนจูเชื่อไหมเขาไม่ได้นั่งรอ
อืม
แต่เขาขันอาสาที่จะรับผิดชอบบางอย่างเพิ่มทำงานเพิ่ม
อืม ค่ะ
งั้นผมคิดว่าถ้าอยากเติบโตนั่งเฉยๆแล้วรอโอกาสมาเนี่ยไม่ work อ่ะงั้น
ค่ะ
ขันอาสายกมือที่จะขอทำงานบางอย่างเพิ่มนะครับเพราะว่าถ้าเราอยากจะเติบโตแปลว่าเราต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้น
ค่ะ อืม
นะการรับผิดชอบมากขึ้นมันมีสองทางคือหนึ่งนั่งรอโอกาสหรือสองเราแสวงหามันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเติบโตอาสาทำงานเพิ่ม
ค่ะ อืม ค่ะ
อันที่สามหมั่นเติมความรู้
อันนี้สำคัญเลยถ้าจะพัฒนาค่ะ
สำคัญมาก สำคัญมาก คนไทยอ่านหนังสือน้อยมาก
ค่ะ
นะครับแล้วก็คนไทยปกติไม่ค่อยชอบอะไรที่เราจะต้องไปเรียนไปศึกษาหาความรู้เราเราชอบที่จะสนุกสนานมากกว่าแต่จริงๆความรู้เนี่ยจะทำให้เรา
เชิงวิชาการยากเลย ค่ะ
สามารถที่จะเติบโตไปได้งั้นผมคิดว่าในทุกๆปีเนี่ย เราเอาเงินไปเที่ยวไปกินเยอะแยะเราเอาไปลงทุนโน่นนั่นนี่แต่สิ่งที่เราไม่ได้ทำเลยคือเราลงทุนให้กับตัวเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าอยากเติบโตนะครับการเงินสักส่วนหนึ่งไม่ต้องมากปีหนึ่งสักสองสามพันสี่ห้าพันแล้วแต่กำลังของเราเราไปกินเราไปเที่ยวเรายังเยอะกว่านี้เลย
ค่ะ
สองสามพันเนี่ยเราเอาไป ลงเรียนวิชาที่เราอยากเรียน
อืม
ซื้อหนังสือที่เราอยากอ่านและเพิ่มเติมความรู้
ค่ะ
เราต้องทำมันเสมอๆครับเราอย่าทำให้เราอย่าทำให้ ต้องมีคนมากระตุ้นเราองค์กรต้องจัดสัมมนาให้เราจึงชอบเราสามารถที่จะซื้อความรู้ให้กับเราเองได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราหมั่นเติมความรู้เสมอๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราค่อยๆที่จะมีองค์ความรู้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันที่สี่ก็คือว่าเราต้องเฝ้าดูโอกาส
คือมีความรู้แล้วพัฒนาตัวเองเรียบร้อยแล้วรอโอกาสมาแล้วก็เฝ้าดูด้วย
รอเออรอไม่ได้อะต้องเฝ้าดูอ่ะเช่นนะ สมมติเวลาเราขับรถเข้าไปในห้างเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ห้างมันก็ไม่ค่อยมีที่จอดรถใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่หากเราขับไปเรื่อยๆโดยเราไม่เคยดูเลยว่ามันมีใครเดินมาบ้างไหมตรงไหนมันจะว่าวนไปสักเจ็ดแปดชั้นก็ไม่มีที่จอดหรอกจริงไหมครับแต่คนที่มันมีที่จอดคือคนพวกไหนรู้ไหม
นานกว่าจะได้ค่ะ
หลายคนมันจะรู้สึกว่ามันโชคดีว่ามันมีที่จอด
คือถ้าอย่างจูเนี่ยนะคะจูจะไปใกล้ๆกับประตูทางออก
อ่า
แล้วก็ไปเล็งดูว่ามีใครเดินออกมาหรือยังนะ
ใช่ไหม
แล้วพอเดินออกมาก็ค่อยๆขับตามเขาไป
เออถูกต้องเนี่ยแบบนี้เรียกว่าเฝ้าดูโอกาสไม่ใช่ขับวนไปเรื่อยๆมันมันไม่มีทางเจอหรอกเพราะคุณไม่ได้ดูเลยครับคุณบัณฑิตอึ้งรังสีเนี่ยเคยเล่าให้ฟังคุณบัณฑิตเป็น
ค่ะ ค่ะ
conductor ใช่ไหมครับเป็นวาทยากร
ค่ะ
แกบอกว่าแกประสบความสำเร็จเนี่ยหลายๆคนก็ชอบมาบอกว่าเฮ้ยคุณบัณฑิตโชคดี
อืม
แกบอกว่าใครมาบอกผมโชคดีนี่ผมถือว่ามันดูถูกผมนะเพราะว่าความสำเร็จของแกมันไม่ได้มากับโชคถูกไหมครับแกก็ยกตัวอย่างซึ่งผมชอบมากเลยแกบอกว่าเวลาขึ้นรถเมล์เนี่ยรถเมล์มันคนแน่นๆเนี่ยหรือรถไฟฟ้าคนแน่นๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พอมันมีคนได้นั่งปุ๊บเรารู้สึกว่าโหมันโชคดี
เออค่ะ
แต่คุณบัณฑิตบอกว่าจริงๆมันไม่เกี่ยวกับมันโชคดีนะเพราะทุกๆป้ายมันมีขึ้นคนขึ้นและคนลงเออ
มีคนขึ้นลงตลอดเวลาค่ะ
ถ้าคุณเอาตัวคุณไปยืนอยู่ใกล้ๆกับ ที่นั่งเนี่ยมันมีโอกาสได้นั่ง
ค่ะ
แต่ถ้าคุณขึ้นมาปุ๊บคุณไปยืนอยู่หน้าประตูเนี่ยให้คนมันลงกี่คนคุณก็ไม่ได้นั่งหรอก
ค่ะ
ถูกต้องไหมครับเพราะนั้นเฝ้าดูโอกาสแปลว่าเราก็ต้องเปิดหูเปิดตาดูซิว่าเออตรงไหนมันจะมีโอกาสที่เราจะเติบโตบ้างถูกไหมครับตรงไหนมีตำแหน่งงานว่างตรงไหนมันมีงานใหม่ๆที่เพิ่มขึ้น ไม่ใช่นั่งรอแล้วก็โอ้มองแต่ว่าเฮ้ยคนอื่นมันโชคดี
ค่ะ
ไอ้คนที่มันได้โปรโมทมันโชคดีจังเลยอย่างเงี้ยคือผมคิดว่าคิดอย่างเงี้ยมันคิดแบบคนไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
งั้นเราต้องเฝ้าดูโอกาสเหมือนเวลาเราขับหาที่จอดรถแหละเราก็ต้องเฝ้าดูว่ามันมีคนเดินมาป่ะงั้นต้องดูมีคนออกว่ามีตำแหน่งงานเปิดใหม่ไหมครับและสุดท้ายสำคัญเลยก็คือว่างั้นคบปราชญ์สักสองสามคน
ค่ะ
เวลาผมบอกว่าปราชญ์เนี่ยผมหมายถึงคนที่เขามีความรู้มี อาวุโสครับมีตำแหน่งหน้าที่การงานเขาประสบความสำเร็จมากกว่าเราอย่างเงี้ยคือบางทีเราอยากประสบความสำเร็จแต่เราก็คบกับเพื่อนเราอะ
ค่ะ อืม
เพื่อนเราก็
อาจจะเล่นสนุกสนานกันไป
ก็โอเคแหละแต่มันก็คงสำเร็จเท่าเพื่อนเราอะถูกไหมครับเพราะนั้นโบราณบอกว่าถ้าอยากที่จะเติบโตก้าวหน้าก็ให้คบบัณฑิตถูกไหมเพราะบัณฑิตจะพาไปหา
ค่ะ ค่ะ พาไปหาผล
พาไปหาผลถูกต้องงั้นเราก็คบบัณฑิตงั้นมีพี่เลี้ยงสักคนไหม
ค่ะ
มีพี่ในองค์กรที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเราไป
อืม อยู่ใกล้ๆไปเรียนรู้ขอคำแนะนำค่ะ
ขอความรู้เขาไหมเออครับหรือมีโค้ชสักคนไหมอะไรอย่างนี้นะบางทีเราคุยกับเพื่อนอย่างเดียวเราคุยกับคนระดับเราก็ได้ความสนุกสนานแต่เราอาจจะไม่ได้มุมมองแง่คิดใหม่ๆเพราะนั้นถ้าเราหาปราชญ์สักสองสามคนแล้วเราก็ไปครูพักลักจำไปขอความรู้ไปเรียนรู้งั้นผมคิดว่าเราจะประสบความสำเร็จงั้นจำห้าอย่างนี้
ค่ะ อืม ค่ะ ได้ค่ะนี่คือห้าขั้นตอนนะคะที่คุณอภิวุฒิให้คำแนะนำเอาไว้ค่ะสำหรับใครที่รู้สึกว่าการทำงานที่ประสบพบเจออยู่ในทุกวันนี้นะคะทำไปแล้วรู้สึกเหนื่อยจังเลยไม่โตเลยกับการทำงานไม่เจริญก้าวหน้าเลยห้าสเต็ปดังกล่าวคุณอภิวุฒิอยากจะมีถ้อยคำสั้นๆฝากไว้เอาไว้เป็นข้อคิดไหมคะว่าเตือนตัวเองว่าทำยังไงดี
อืมงั้นถ้าเอาห้าข้อเนี่ยถ้าจะให้เลือกสักข้อนะคุณครูว่าเอาข้อไหนสำคัญสุดนะงั้นผมขออนุญาตเลือกข้อสุดท้ายก็แล้วกันงั้นผมอยากจะฝากว่างั้นคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเรามีกัลยาณมิตรที่ดี
ค่ะ
มีเพื่อนที่ดีมีพี่ที่เขาประสบความสำเร็จมีครูที่ดีมีคนช่วยแนะนำเรา
ค่ะ
เราก็จะไปหาผลที่เราต้องการได้แน่นอน
ค่ะ
ครับ
และเชื่อว่าถ้าคุณผู้ชมนะคะนำเอาหลักคิดที่ได้จากคุณอภิวุฒิในวันนี้ไปปรับใช้นะคะก็น่าจะช่วยผ่อนคลายปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็อาจจะประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ใจตัวเองคิดด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณอภิวุฒินะคะที่ให้เกียรติกับทางรายการค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับขอบคุณครับ
วันนี้นะคะก็ได้แง่คิดดีๆกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะครั้งหน้าค่ะยังคงมีเรื่องการพูดคุยที่ยังคงเกี่ยวข้องกับการทำงานนะคะแต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะต้องขอบคุณสถานที่สวยๆนะคะ True Library ค่ะอยู่ที่อาคาร True Tower นะคะซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับทั้งพนักงานและบุตรหลานด้วยค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเป็นประจำทุกๆวันศุกร์นะคะคอลัมน์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เอช อาร์ นะคะ